สวัสดีครับนักเรียนม ห้าทับสองวันนี้พบกับครูวุฒิครับ ในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ วิชาเส้นสายลายไทย นะครับซึ่งลายไทยนั้น เราได้พูดกันมาสองสามลายแล้วนะครับตั้งแต่ลายกระหนกลายกระจัง นะครับ ทีนี้เราก็มาดู ลายต่อไปนะครับเป็นลายผสมระหว่าง ลายกระจังตาอ้อยกับกระจังปฏิภาณ มาดูที่เป็นไงครับ ครั้งที่แล้วเราพูดเรื่องกระจังตาอ้อยนะครับ แต่ตาอ้อยคือตัวนี้ ตัวเดียวเดียวๆนะ นี่คือตาอ้อยนะครับ ระหว่างกระจังตาอ้อย เรียกว่ากระจังปฏิภาณ ไม่ต่าง กับตาอ้อยมากนะคล้ายๆกันนะต่างกันเล็กน้อย ต่างตรงที่มีลายกระหนกเข้ามาเกี่ยวข้องตัวเหงา ตัวเหงานะครับ ตัวเหงา อ่าหันหลังชนกัน นะครับส่วนกระจังตาอ้อยนั้น ตัวเหงา หันหน้าเข้าหากัน ตัวเหงาหันหน้าเข้าหากัน ส่วนกระจังปฏิภาณตัวเหงาหันหลังชนกัน ต่างกันตรงนี้นะครับครั้งครับ ตัวเหงาเอาดูตาอ้อยตัวที่ยังไม่สำเร็จกันนะ หันหน้าชนกัน ชนกันที่ตรงตาอ้อยนะครับ ตัวเหงาตัวเล็ก อยู่บน นะครับตาอ้อยมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ สองจะอยู่นะครับ ส่วนตัวเหงาก็จะมีหนึ่ง ตัวล่างคู่กันเนี่ยแล้วก็ตัวที่สองบน จำง่ายๆแค่นี้นะครับ ตาอ้อยหนึ่ง ตัวนี้ซ้อนอยู่สองสามสี่ ตัวเหงาหนึ่งสองคู่นะครับ กระจังปฏิภาณ ตัวเหงา มีตาอ้อยสองตัวอยู่นี้ซ่อนอยู่ ตัวที่สามอยู่บน นะครับ มันจะเป็นยาวต่อเนื่องนะครับยาวไปไม่จบเป็นนะยาวไป พอกระจังตาอ้อยเสร็จก็ปฏิภาณตาอ้อยปฏิภาณไปเรื่อยๆ ที่ไปอยู่ในส่วนประกอบของวัดของโบสถ์ของวิหารต่างๆนะครับ มาดูตัวนะครับ กระจังตาอ้อยแบบที่หนึ่ง จะให้เขียนแล้วครับ ถ้ามีแบบที่หนึ่งก็จะมีแบบที่สอง ที่เขียนนะครับ ขั้นตอนเยอะเลย ถ้าเราดูตามขั้นตอนเราจะงงนะครับ อันนี้ภาพเรียบร้อยแล้วครับ ภาพที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้การเพิ่มรายละเอียด แต่นี่ยังไม่เพิ่มนะ จะเป็นอย่างนี้ สังเกตกระจัง ตาอ้อยจะอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวนะยอดจะอยู่ครึ่งเดียว ส่วนการแบ่งรายละเอียดนะเดี๋ยวเขาว่ากัน ลายสามารถต่อเติมได้นะ ต่อได้เยอะเลยครับ จะต่อตัวไหนก็แล้วแต่เรานะ มีข้อกำหนดนะครับ นี่คือกระจัง ปฏิภาณ ทีนี้ ครูใช้นักเรียนเขียน กระจังปฏิภาณ ตัวเดียวนี้ ตัวอ้อยเขียนแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาประกอบกัน ตัวอ้อยเขียนได้แล้ว ปฏิภาณเขียนได้แล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว อ่าก็มนวัน แล้วก็มนวันมาอีกคน นะครับ ก็มนวันมาที่หลังดูเพิ่มอีกทีคราวที่แล้วให้เขียนตัวนี้ กระจังตาอ้อย เสร็จหรือยังครับ มีกระหนก มีกระจังตาอ้อย วันนี้กระจังตาอ้อยอยู่นี่ อยู่นี่ เราเขียนแล้ว เราจะมาเพิ่มก็คือต่อลายระหว่างกระจังตาอ้อยกับกระจังปฏิภาณ วันนี้จะให้เขียนกระจังปฏิภาณตัวนี้ ทำเช่นเดียวกับตาอ้อย ทำเช่นเดียวกันนะครับ ต่างแค่ ลาย ต่างแค่ลายนะครับ ทำเช่นเดียวกันเลย ลากสามเหลี่ยมลงมาเหมือนกัน สามเหลี่ยมลงมา แล้วก็ลากเส้นกลาง แล้วก็แบ่ง แล้วก็เขียนลาย นะครับนี่คือกระจังปฏิภาณ จะมีขั้นตอนเยอะอันนี้ขั้นตอนที่เขียน ร่วมกับตาอ้อยอันนี้ยังไม่พูดถึง เดี๋ยววันสัปดาห์หน้ามาโรงเรียนจะจะพาทำนะครับ จะพาทำ ขั้นตอนมันเยอะงง งงนะครับ สอนใน ออนไลน์นี่น่าจะไม่ได้เรื่องละ ต้อง สอนในห้องนะครับ ตัวตัวสำเร็จเป็นตัวนี้ ให้เขียนกระจังตัวเดียวตัวนี้ ตัวเดียวนะตาอ้อยยังไม่ต้องก็ได้ที่จะเขียนเป็นสามเหลี่ยมมันก็ได้จะได้ไม่งง ที่จะเขียนหมดนี่ก็ได้นะ อันนี้คือเป็นลักษณะของลายไทย ลายกระจังตาอ้อยกับกระจังปฏิภาณ เขียนได้ไหม ก็วันวันมาเพิ่งมา พอจะได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
แล้วอันกระจัง ตาอ้อยเขียนหรือยัง
เขียนแล้วค่ะ
หมูเลยกันนะ ตาอ้อยกับกระจังปฏิภาณมันก็ มันไม่ต่างกันมากหรอก คล้ายๆกันเลยเนาะ จะถือมาส่งนะสัปดาห์หน้า สุภการเสร็จยังกระจังตาอ้อย
ยังค่ะ
ยังเลยทำพร้อมกันเลยเนาะพร้อมกับปฏิภาณเลยเนาะ วาดเหมือนกันแหละสามเหลี่ยมทรงเดียวกันปิ๊บเลย ตัดเส้นให้คมนะครับ ให้คมให้สะอาด การเขียนลายไทยนั้น ถ้าเราไม่ ได้ไปใช้งานจริงๆเราก็ไม่รู้มีประโยชน์อะไรนะ พอเราจบไปปั๊บเนี่ย สมัยก่อนเวลาเขาจะมีงานบวชงาน ประเพณีงานต่างๆเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่า สับหยวกหยวกกล้วยแล้วเนี่ย สับ ถ้าสับนี่ต้องแม่นนะครับพลาดแล้วก็เสียเลยหยวกกล้วยสับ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 เป็นลายอย่าง หีบศพเนี่ย เขาก็จะไม่มีดอกไม้ทุกวันนี้หรอก ใครทำดอกไม้ขายไม่มีใครซื้อหรอกสมัยนั้น เขาจะใช้หยวกเนี่ยสับงานบวชงานแต่งงาน ศพต่างๆเนี่ย งั้นช่างที่มือสับหยวกก็คือพวกเก่งเรื่องลาย กาบกล้วยมาก็สับชุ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 บ ทีนี้ ถ้าทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือทำบุญบวช งานบวชก็จะมีกระดาษสีเคยเห็นไหมกระดาษสี แล้วก็จะมาทากาวแปะ สีเขียวสีแดงสีเหลืองแปะที่บ้านนะปิวเป็นกระดาษแก้วนะกระดาษปิดว่าวเนี่ย ทีนี้เวลาแกะก็ต้องเป็นช่างพวกแกะลายเขาจะไม่แกะทีละแผ่นนะเขาจะพับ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 กระดาษ พับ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 แล้วก็ ใช้กรรไกรที่ใช้หนีบทีเดียวเลยปุ๊บ บางทีใช้ไอ้ตุ๊ตู่ไอ้ตุ๊ตู่นะกลมๆคมๆตอกปุ้งลงไปมันจะเป็นรู กรรไกรตัดปุ้งพอตัดจนเสร็จแล้วปุ๊บพอลายไทยเนี่ยลักษณะ ที่เคยเล่าให้ฟังคือซ้ายขวามันเท่ากันเป็นลายซ้ำๆซ้ำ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 ลายไทยจะไม่ไปเรื่อยมันจะซ้ำๆตลอดซ้ำไปเรื่อยๆ พอตัดเสร็จปั๊บคลี่ก็พับไอ้กระดาษแก้วนะก็จะคลี่ออก คลี่มันก็จะเป็นลายเต็มไปหมดเลยกระดาษเป็นรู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 เป็นรูเป็นลายสวยงามเลย นะครับฝีมือเก่งๆก็เป็นลายเทวดานางฟ้ามาเลยตัวเลยฮะ <coughs> ที่เรียกช่างสมัยก่อน งานทุกบ้านทุกงานจะต้องเอาช่างพวกนี้ไปทำ ในหมู่บ้านบางทีก็จะมีช่างประจำหมู่บ้าน ไม่ทำไม่ได้นะครับงานบุญไม่แปะกระดาษอย่างว่านี่ไม่ได้เลยเนี่ยทุกวันนี้ไม่เห็นมีแปะแต่ก่อนมีเลยครับแล้วก็เป็นสายยาสายลุง สีเขียวสีแดงสีเหลืองมัดตรงกลางมีพู่ห้อยลงมา แล้วก็ดึงโยงตรงเตงเป็นท้องเรือมาเลย ผมเคยเห็นมั้ยเราแบบ วันนี้ไม่ค่อยมี เพราะช่างก็ไม่มีแล้วแหละ ช่างลมหายใจจากหมดแล้ว มีเราจะเป็นช่างต่อไป นี่คือการ ฉลุลายสมัยนั้นสมัยก่อน แล้วก็มีการปั้นลายแกะลายแล้วก็ทำพิมพ์ ทำพิมพ์แล้วก็หล่อ หล่อเป็นอันเลย หล่อไปไหนเอาไปปะที่โบสถ์ วิหาร รั้วกำแพง จะ <coughs> ลายที่เราเขาปั้นไปแปะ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  นะครับ ก็จะทำให้ มีคนที่ไปทำก็มีรายได้เป็นอาชีพ คนจะทำก็ไม่ใช่คน ทั่วไปต้องมีฝีมือด้านศิลปะ ตั้งแต่เขียนลาย แกะลาย ฉลุลาย แล้วก็ติดตั้งลาย เขาเรียกประกอบลาย เขียนลาย แกะลายหล่อลาย ฉลุลาย ประกอบลายที่ หล่อ แปะเป็นรูปเป็นกำแพง ตามผนังวัดโบสถ์ต่างๆนี่ของลักษณะของ ของประโยชน์ของลาย หรือจะเอาลายไปเขียนเป็นตัวละคร ในวรรณคดี เช่น ดูอีกทีนะครับ ลักษณะของลายกระจังปฏิภาณคุณไม่มีตัวอย่างให้ไปนะ ถ้าปูดดูแป๊บเดียวเธอก็รู้แล้วเนี่ยอีกเที่ยวหนึ่งครับคุณจะเปิดแช่ทิ้งไว้นะครับ กระจังปฏิภาณ ให้นักเรียนไปเขียนลายตัวนี้ ใส่ตัวนี้มาด้วยก็ได้ไม่ยากเย็นหรอกแค่สามตัวเอง จะดูดี ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของความสูง นะครับ มีตัวเหงาสองตัวหันหลังชนกัน มีกระจังอยู่สามอัน กระจังนี้เขาจะใส่ เป็นจุดเด่นของ ของตัวลายกระจัง ถ้าอยู่หน้าก็เรียกว่ากระจังรถ รถยนต์เราเนี่ยรถยนต์ที่อยู่ตรงหน้าตรงกลางเนี่ย ที่จะมีหม้อน้ำอ่ะ แล้วก็จะมี ตะแกรงกันหม้อน้ำอ่ะเขาเรียกว่ากระจัง รถยี่ห้อต่างๆเขาก็จะโชว์กระจัง จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละยี่ห้อ จะไม่ออกแบบ ไปตะพื้นตะพือนะกระจัง เขาจะออกแบบ ดูแล้วไม่อยู่เป็นเอกลักษณ์อยู่เช่น รถเบนซ์เบนซ์ก็จะมีกระจังแบบเบนซ์ เป็นตะแกรงหน้าเลยตรงกลางรถเลยเป็นสแตนเลส เบนซ์แล้วก็มีโลโก้สามแฉก แล้วกระจังหน้า ถ้าเป็นโตโยต้าก็จะเป็นกระจังยาวๆแล้วก็จะมีโลโก้โตโยต้า กระจังก็จะปิดเป็นตะแกรงนะพลาสติก เป็นนิสสันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็น ฮอนด้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยกระจังก็จะเอกลักษณ์กระจังคู่ เป็นตะแกรงคู่แล้วก็มีโลโก้ของ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับคนไทยเรียก บี เอ็ม ดับเบิลยู ฝรั่งไม่รู้เรื่องแล้วครับ W นี่เขาเรียกกระจังหน้ารถ กระจังหน้ารถรถทุกคันจะมีกระจัง นะครับถ้าเป็นกระบะเขาจะมีบางคนไปกระจังเขามีมาให้แล้วไม่เอาไปเปลี่ยนใหม่ นะอย่าง Ford Ranger โอ้โห Ford ตัวเริ่มเลยเต็มหน้ารถเลย ก็เป็นกระจังแบบใหม่ เพราะกระจังมันเป็นจุดเด่น จุดเด่นของ ของลายของ การประกอบ รถจะสวยไม่สวยหล่อไม่หล่ออยู่ที่กระจัง เพราะฉะนั้นเราจะเราก็จะพูดถึงกระจังตัวนี้นะครับ ลายกระจัง ตัวนี้ ให้ไปเขียนนะครับให้ไปเขียนไม่ยากนะครับไม่ยากเอาแค่ว่าหนึ่งเส้นคมชัดสองสะอาดสามถูกต้องซ้ายขวาเท่ากันจบ ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะนั้นให้ดูไปแล้วครับก็จะดูถึงภาพไทย ลายต่างๆก็จะมาเป็นภาพไทย อย่างเงี้ย ก็จะเอาลายต่างๆที่เราเรียนเนี่ยจะเก็บไหมลายกระจัง ตัวเหงา นะลายกระหนก ก็มีไม่กี่ลายฮะ มีไม่กี่ลายเราเรียนยังไม่จบนะมีหลายลายอยู่ ลายประจำยามยังไม่ได้เรียนเลยเนี่ยลายประจำยาม ลายประจำยามมีไม่กี่ลายนะครับแล้วก็ลายเถา ลายกระจังหัวความหัวหงาย มีลายอะไรบ้างอ่ะ ตัวเหงาลายกระหนกลายกระหนก นะครับ นี่ก็เหมือนกัน มีไม่กี่ลายครับ นี่เป็นภาพไทยนะครับ อ่อนช้อย ลายจะซ้ำๆนะครับลายนะ ไม่ต้องไปนั่งจำนะครับอย่างเนี้ย ตรงเขาเรียกอะไรตรงนี้ ตรงผ้านุ่งเนี่ยจะมีลายซ้ำๆนะลายซ้ำ นี่ก็ลายซ้ำ ลายซ้ำจะมีเส้นลากมาก่อน เส้นลากมาก่อนแล้วก็ทำลายตามเส้น ลายซ้ำทั้งหมดเลย การนำลายไปประดับ ตัวละคร หมอลำลิเกก็เป็นเครื่องมีชดงชฎาประมาณนี้ครับ ลายซ้ำทั้งหมดนะครับ ลาย ประจำ ประจำ กระจังรวน สะบัดซ้ายสะบัดขวา กระจังเขาเรียกกระจังรวนนะ สะบัดทางซ้ายก็มีสะบัดทางขวาก็มี ตรงกลางก็ตรง มีลายประจำยาม อันนี้ลายกลมๆ ไม่เรียกลายเนาะลูกปัดเนาะปัด อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นลาย เขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่อซะละ ให้ดูไปครั้งที่แล้วนะครับ นอกจากตัวละครแล้วก็มีที่เครื่อง ที่ประทับ เขาเรียกอะไร ที่นั่งของพระอินทร์ วอหรือ นี่พันตู กอดรัดฟัดเหวี่ยงเขาเรียกว่าพันตู นี่ลายที่สำเร็จ แกะกระจกนะ ลายเทพพนม ลายเกาะเพชรอะไรนี้ ราชรถ ม้าศึก เครื่องทรง จะมีชื่อนะครับ ในลายต่างๆของเครื่องทรงจะมีชื่อ ทุกอย่างจะจำ จำไว้ไหมเนี่ยมงกุฎรู้จักเนาะ ดอกไม้ทัด จรหูกันเจียกและกันเจียก นวมคอ ฉลององค์เสื้อ สังวานมีชื่อนะครับ อันนี้ลายประกอบตัวละครเป็น รูปช้างเป็นคชะช้างคชะ ชื่อชฎา ก็เป็น ลายก็จะอยู่ตาม ภาชนะเครื่องใช้ก็มีนะเขียนลาย เคยเห็นสมุดลายไทยไหม สมุดลายไทยกระดาษดีแต่ก่อนจะมีสมุดขายก็เขียนสมุดลายไทยกระดาษดีเดี๋ยวนี้ไม่เห็นนะ ภาพลายอยู่ในวงกลมภาพในวงกลม นี่ให้ดูให้ดูมันผ่านนะครับ ยังไม่ได้ให้เขียนนะ เนาะ ก็คงพอเข้าใจว่าวันนี้ให้ไปไป ให้ไปว่ากระจังปฏิภาณอีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวจะได้จบแล้วล่ะ ตัวนี้นะครับ นี่ส่งไปใน ในไลน์ดีไหมส่งไปในไลน์เพิ่มอีกทีเนาะ เพื่อความสะดวก จะส่งไปในไลน์นะครับ สุปการกับมวลวันมีอะไรจะถามครูไหมครับ โทรศัพท์ครูไปไหนเอ่ย ระหว่างที่ตัวเอง ก็วันจันทร์เจอกันนะครับ เราจะไป เจอเราเจอสองวิชาเนาะทัศนศิลป์กับ วิชาเพิ่มเติม นะครับวันจันทร์จะเริ่มมาโรงเรียนแล้ววันแรก วันแรกนะครับก็ดูอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครบไม่มีอะไรขาดหายบ้าง เตรียมตัวมาโรงเรียนกันครับ ชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ